สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมนายวรินทร เพชรรัตน์เลขที่ ยี่สิบหก ห้องม สี่ทับหนึ่ง วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานเรื่องระบบเปิดปิดไฟอัจฉริยะนะครับ เนื้อหาสำหรับหัวข้อถัดไปนะครับ นั่นก็คือที่มาและความสำคัญของโครงงานครับ ปัจจุบันได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีให้มีความก้าวหน้ามากขึ้น ทำให้สะดวกต่อการใช้ในชีวิตประจำวัน ทางคณะกรรมทางคณะผู้จัดทำโครงงานจึงพัฒนาระบบเปิดปิดไฟอัจฉริยะ เพื่อความสะดวกและประหยัดพลังงานมากกว่าแบบที่ใช้ปัจจุบัน เนื่องจากแบบที่ใช้ปัจจุบันนั้นต้องเปิดปิดโดยใช้แมนนวล ซึ่งอาจทำให้เราลืม หรือทำให้เสียพลังงานและเงินโดยไม่จำเป็น วัตถุประสงค์ เพื่อสร้างระบบเปิดปิดไฟอัจฉริยะแทนระบบเดิมที่ใช้คนควบคุม การวางแผนและดำเนินงาน หนึ่ง คิดหัวข้อโครงงานเพื่อนำเสนอ สอง ศึกษาข้อมูล สาม ศึกษาและเขียนโปรแกรม สี่ ศึกษาและหาข้อมูลวิธีการติดตั้ง ห้า นำอุปกรณ์มาสร้างชิ้นงานที่ออกแบบไว้ หก นำมาสรุปและจัดทำรูปเล่มโครงงาน แล้วก็ตัวอย่างแบบแผนวงจรนะครับ เป็นตามนี้เลย สรุปนะครับ ผลงานดำเนินโครงงาน โครงงานเรื่องระบบเปิดปิดไฟอัจฉริยะสามารถใช้ได้จริง โดยไม่ต้องเปิดปิดเองและใช้พลังงานน้อยลง ยืดอายุการใช้งานของหลอดไฟให้นานขึ้น เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ